ข้อที่ 30 โจทย์บอกว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันเป็น fx กับ gx ป่ะสอดคล้องตามสมการนี้ โอ้โห มีก้อนนี้ก่อน ทำไงก่อนตอนแรก หนูนั่งแงะมันออกมาก่อนไหมหรือว่าไง
หนูนั่งแง GY ได้แล้วหนูก็ไม่รู้แล้วว่าหนูต้องทำอะไรต่อ
เก่งมากเนาะที่นั่งแงะ gy ได้ แต่ข้อนี้หนูทำไม่ได้ใช่ปะพี่ทำไงมันตัดปัญหาง่ายสุดเลยนะ
ใช่
ตัดปัญหาง่ายสุดเลยนะ มัดทั้งก้อนเนี้ยให้ทั้งก้อนเนี้ยเป็น k กำหนดขึ้นมาตัวแปรใหม่ก่อน
อืม
แล้วมันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก โอเคครับ
แล้วก็นี้เป็นเค
ให้เป็น k ก่อนนะ
โอเคค่ะ
ถ้าไอ้ก้อนนี้เป็น k แป๊บหนึ่งนะ พี่จิวขอดูก่อนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ตรงนี้เขาบอกว่าสอดคล้องกับสมการนี้ ความยากมันอยู่ตรงนี้ พี่และไอ้ตัวด้านหลังอะแกะไงวะ แกะไม่เป็น หนูแกะไม่เป็น เพราะว่าหนูติดตัวแปร y ด้วยจากฝั่งขวาใช่ไหม งั้น
ใช่
จุดประสงค์ของหนูคือต้องการอย่างนี้ก่อน ทำยังไงก็ได้ จริงๆมันแทนด้วยอะไรก็ได้ พี่ใช้เงี้ยล่ะทำยังไงก็ได้ ให้ y หายไป โดย แทน y เท่ากับ0ถ้าหนูได้ y เท่ากับ0ปุ๊บ แสดงว่าสิ่งที่พี่ได้ เดี๋ยวไอการที่กำหนด gk ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนรูปร่างละ มันจะได้เป็น g 0อย่างนี้ปะเท่ากับอะไรนะ 2x บวก0บวก15ไหม และพี่ก็จะมัดทั้งก้อนเนี้ย อันเนี้ย อ๋อ ให้มันเป็น k แสดงว่าหนูก็ได้ละ 2x บวก15 อันนี้คือ fk เท่ากับ 2x บวก15 ทันไหม
อืมฮึ
โอเค เดี๋ยวรอ
ไวเท่าศูนย์
แต่ปัญหาของเราคือพี่ไอ้ฝั่งขวา เมื่อกี้พี่ทำเท่ากับ k ใช่ไหม แต่ฝั่งขวามันต้องในวงเล็บมันเป็น k ฝั่งขวาก็ต้องควรเป็น k ด้วย แต่ในที่นี้มันคนละตัวแปรกันอยู่ งั้นเดี๋ยวพี่ต้องจัดรูปก่อน เดี๋ยวพี่แปลงงี้ เมื่อกี้การที่พี่กำหนดนะ พี่สมมุติก่อน ให้ g 0 x x บวก g 0ได้อะไร k ปะแสดงว่า x เดียวคืออะไรนะ k ลบ g 0ปะ
อืมฮึ
พอได้ตามนี้เสร็จสิ่งที่พี่ได้ออกมาคืออะไร แทนค่ากลับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวแปรเดียวกัน เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรนะ2เปิดวงเล็บปะ k ลบ g 0ปะบวก15ปะเสร็จแล้วมันคูณกระจายต่อ ได้เป็น 2k ลบอะไรนะ 2g 0บวก15
สองเคลบที่ศูนย์
ถูกไหม
15อ่าฮะ
โอเค พอได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ถัดมา ถัดมาคราวนี้พอได้เสร็จปุ๊บพี่จิวได้ละอันนี้ k กับตามที่เขาเป๊ะๆละโจทย์ถามหาอะไรบ้างอะ เขามีอะไรบ้างนะมี FOG กับ G ใช่ไหมสิ่งที่พี่ได้ออกมาก็คือ เดี๋ยวเราแทนค่าก่อนเมื่อกี้เรารู้แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้เราได้สมการนี้ละถัดมาพี่ลองเปลี่ยนใหม่ เมื่อกี้เราเล่นให้ y เป็น0ใช่ไหมงั้นลองแก้ใหม่ลองสมมุติใหม่อันนี้จะแอบยากนิดนึงตรงที่ว่าเวลาเราแทนค่าตอนเริ่มนี่แหละเพราะว่าติดตัวแปรเยอะงั้นพี่เปลี่ยนใหม่ แทน เมื่อกี้แทน x เป็น0บ้าง ถ้าแทน x เป็น0จากตัวโจทย์เพื่อจะมาแก้สมการปัญหาของพี่นะที่ตอนนี้ที่ต้องเจอ เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรนะ f 0บวกด้วยเลยนะ gy ปะ ฮะแล้วก็ได้เป็นอะไรนะ2คูณ0บวกด้วยเลยนะ y บวก15ปะ สิ่งที่พี่ได้ได้เป็นอะไร f gy ปะ เท่ากับอะไรนะ y บวก15ปะครับ
อืมฮึ
ลองค่อยๆไล่ก่อน
Y บวก15 F G Y
ถูกไหมรอก่อน
เท่ากับ y บวก15ค่ะ
โอเค พอได้ FGY เสร็จปุ๊บเมื่อกี้พี่ได้แล้วปุ๊บพี่เปลี่ยนก่อนพี่เปลี่ยนว่าเฮ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้ มีเลขอะไรบ้างวะเขาบอก K มาบ้างปะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ เขาอันนี้พี่ยังไม่ได้ไปยุ่งกับตัวโจทย์เลยเพราะว่าตอนนี้ปัญหาของพี่คือพี่ยังหาอะไรไม่เจอเลยเนาะ พี่ยังหาอะไรไม่เจอเลยงั้นในที่นี้พี่ก็จะได้ว่า แป๊บนึงนะจากเมื่อกี้เราติด GY อยู่งั้นพี่ขอลองเป็น GY เหรอ GY พี่เมื่อกี้พี่มี G มี F อยู่ใช่ไหมงั้นพี่ขอหลับหูหลับตาแทนค่าก่อน ก็คือเอาทั้งก้อนนี้ก่อน ในนี้นะมันคือ F เหมือนกันนะพี่ยัดเอาเนี่ยเอาก้อน G เนี่ยยัดเข้าหน่อย เปลี่ยน K นะ
อื
ทัน
มค่ะ
ทันนะเพื่อยัดก่อนเพราะเราทำอะไรต่อไม่ได้งั้นได้เป็น2 GY ปะ ลบอะไรนะ2 G 0ปะบวก15ปะ เท่า y บวก15ปะ15 15ตัดกันได้ปะ
2 G Y
และแสดงว่าเดี๋ยวพี่จัดในรูปแบบ gy ก่อน เพราะฉะนั้นได้เป็น2 gy เท่ากับอะไรนะ2 g 0บวก y ปะ ลอง
2 G โอเคค่ะ
โอเคครับ ถัดมาพี่พูดต่อคราวนี้พี่จัดในรูปแบบ gy เท่ากับ พี่ก็เลยได้เป็นแป๊บนึงนะที่มันไม่พอวะ เดี๋ยวไปขึ้นบนแทนละกัน 2 g 0บวก y ส่วน2โอเค อ่ะ
อือฮึ
โอเคอ่ะ พี่ได้ตามนี้ละ คราวนี้พอพี่ได้ตามนี้ปุ๊บเมื่อกี้มี f แล้วใช่ไหมอ้าวไม่ได้ยากละคราวนี้มันก็ยังถือว่าเนียนอยู่มี g เป็นตัวแปร y กับอะไรนะ fk โอเคได้อยู่เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แหละไปลองแทนดูแต่ละช้อยเลยน่าจะตอบได้คำถามได้ละ น่าจะตอบคำถามได้แล้วล่ะอ่ะมาเริ่มไล่ครับ ข้อกอไก่อย่างน้อยเราได้ fx เฉยๆกับfx กับ gx เฉยๆแล้วแหละแต่ว่าในรูปแบบตัวแปรอื่นไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาของเราก็คืออันนี้ก่อน g fx ก่อนเนาะจากกอไก่ได้เป็นเลยนะเดี๋ยวพี่ไปแทนค่าก่อนนะ f ของเราคืออะไรนะทั้งก้อนนี้ปะพี่ลอกมาเลย โอเคครับ ต่อมา g ของพี่ก็เดี๋ยวไปยัดอีกทีนึงเนาะ โอ้โห g ของเรายัดอีกทีนึง g ได้เป็นอะไรนะ g ของเรา อันนี้ก็มองเป็นตัวแปร y ใช่ไหมงั้นแปลว่าคือตัวท้ายอย่างนี้ปะ อันนี้ลอกมาเหมือนเดิมถูกไหมแล้วก็บวกด้วยตัวท้าย ทันไหมพี่อันนี้
ทันค่ะ
ปรากฏว่าโอ้ มหัศจรรย์มากจาก g เมื่อกี้ความยากแม่งคือตอนแทนค่าตอนแรกนี่แหละลูกแล้วปรากฏแม่งหักล้างกันได้ด้วย เนี่ยจบเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ละไปเลยนะ 2k บวกเลยนะ15ส่วน2ป่ะ ซึ่งตัวแปรฝั่งซ้ายเราเป็นตัวแปร x ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เปลี่ยน k เป็นเลยนะ เป็น x แทน เพราะฉะนั้นเท่าไหม ไม่เท่ามั้งเพราะ
ไม่เข้า
นี้มันหายมันขาดส่วน2ไป มันขาดส่วน2ไปเพราะฉะนั้นข้อกอไก่ผิดครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเก็บช้อย3กับ4ไว้ก่อน ทันไหมคะลอง แม่งยากตรงนี้แหละ โอเค เสร็จไหมต่อนะ
ได้แล้วค่ะ
พี่จิวกอไก่เสร็จแล้ว ต่อไปขอไข่ ต่อไป G 25บวก F 57โอเคครับ เท่ากับ เดี๋ยวเราไปดูก่อน อันนี้ G เนาะ G ในที่นี้ก็แทนค่าก่อนทั้งก้อน ในที่นี้พี่ยัดมาทั้งก้อนก่อนเลยนะ G 25ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น
จี
ไอตัวแปร y ของเราเนาะ ก็คืออะไรนะ25เปลี่ยน y เป็น พี่ขอใช้เขียนสีใหม่แล้วกัน25บวก f 57ทันปะทันนะ
ทันค่ะ
คราวนี้ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรละ g 0มันก็เหมือนกับเป็นตัวเหมือนมองเป็นตัวแปรหนึ่งมองแบบเป็นอากาศก็ได้ลูกไม่ต้องสนใจแม่งก็ได้โอเคครับ ถัดมาแล้วไงต่อ f 57 f 57คือ57หรอ f 57ก็คือโอเคไอตัวแปร k เนาะเดี๋ยวเราไปแปลงก่อน ก็คืออะไรนะ บวก
2คูณ5
2k ลบ 2g 0ป่ะ แล้วก็บวก15แต่ว่า
ใช่
k ของเราอันนั้น gk k ก็ต้องเปลี่ยนเป็น57โอเคครับ เปลี่ยน k เป็น57อ่ะปรากฏ 2g 0หักล้างกันอีกแล้ว โอเคครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นอะไร25บวกด้วยเลยนะ114ป่ะ บวก15ป่ะ ส่วน2 40 154ป่ะ ส่วน2ได้เป็นเท่าไหร่77ไหมอ่ะ ซึ่งโจทย์บอกอะไร75ก็ยังผิดอยู่ดี ก็เลยตอบข้อ4ครับข้อนี้ยากมาก ความรู้คือหนูต้องสมมติตัวแปรก่อน พี่ก็เริ่มไล่จาก x เท่ากับ0เพื่อให้ตัวตัดสมการตัวแปรลดลงก่อนนะครับ ก็อาจจะใช้เลขเป็นเลข0นี่แหละ ที่เป็นเลขที่ดีที่สุดแล้วนะครับ